โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับทุกคนครับผม
ถามเหี้ยเลย
เป็นไรวะเอาไหม
เฮ้ยเป็นไรวะ
โอ้แม่งโคตรตอแหลเลยมึงนี่สัสโอเคผมก็คือว่าในวันนี้นะครับผมหลังจากที่ร้อนหน่อยเหี้ยแม่งก็คือว่านะครับผมวันนี้ก็อ่าหลังจากที่แบบว่า
อ๋อ บ่หามความกู
เออเอา ก็กูเหนื่อยเลยเนี่ยหลังจากที่เอ่อเราได้ทำการขับบอกคุยเสียงล้มทุนครับแล้วก็ทำให้ท่อแปลงของผมนะครับผมพังนะครับและทีนี้เออคือผมตอนแรกผมจะซื้อท่อแปลงมาใส่เหมือนเดิมแต่ว่าเรื่อง ไม่สปอนเซอร์ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ในวันนี้ผมก็เลยได้ไปสั่งท่อใหม่มาทุกคนครับก็คือท่อกูนครสวรรค์ทุกคนครับ
อ๋อ
กูมหาชัยทุกคนครับผมนะนี่ทุกคนครับมาดู นี่ครับนี่ครับดูครับเดี๋ยวเราขออนุญาตทำกล้องผมครับผมจะบอกทำก่อนที่เขียนแม่งสุดเล่ที่ผายเสื้อตอนนั้นอ่ะผมถ่ายคลิปทำบ้านครับผมตอนนี้คือเออแต่ก่อนตอนแรกคลิปแรกมันคือนี่ด้วยใช่ไหมทำกระจกทุกคนครับทีนี้ผมก็เลยอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งคือตามดูตามดูตามมาดูนี่ผมเป็นคลิปทำประตูบ้านครับนี่แม่งเปลี่ยนใหม่แล้วครับทีนี้แต่ว่าคลิปกูแม่งหายครับแบบไม่ได้หายแล้วคือมันอยู่ในแฟลชไดรฟ์ผมทีนี้ผมก็เลยไปกดเพอกดลบเออตอนแรกคือการจะลบคลิปเก่าออกทีนี้ก็เลยไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันมีคลิปใหม่ด้วยพอลบไปปุ๊บก็เลยเพิ่งนึกได้พอกลับไปกู้คืนไฟก็ไม่ได้อยู่ถังขยะแล้วทุกครับก็เลยกู้ประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่ได้ก็เลยเสียทิ้งนู่นครับคือตอนแรกผมอัดไว้หมดเลยนะตั้งแต่ตั้งแต่ตอนการรื้อประตูการอะไรเงี้ยเออเออเอาอย่างงี้มาถ้าใครอยากดูคลิปนะครับผมไปดูใน TikTok ผมนะครับผมอัดไว้อยู่นะ TikTok ผมก็คือ TikTok อ่าชื่อว่า MARKERz นะเมื่อวานผมจะขึ้นให้ดูครับปิ้งหนึ่งก็ได้ปิ้งก็ได้ ปิ้ง ก็ก็ดูได้ผมนะก็คือผมอัดคลิปหมดเลยนะครับไม่ได้เป็นการเนี่ยเอาวางในการทุบทุบเนี่ยทุบนะครับมาดูเนี่ยทุบกำแพงบ้านนะครับผมแล้วก็คือแต่ก่อนนี้มันมันเป็นประตูเดียวนะคือประตูนี้เดียวก็เลยแบบเปลี่ยนใหม่นะครับดูดิ เป็นไงครับวัยรุ่นสร้างตัวสร้างภาพสร้างนี่สร้างศิลป์รุ่นครับผมโคตรหล่อแล้วพูดครับดูดิอันนี้ก็แบบคือทำใหม่นะแต่ว่าผมสั่งนี่ไปรุ่นครับสั่งประมาณไปแล้วยังไม่มาถึงรุ่นครับก็เดี๋ยวรอดูมันจะเป็นสีอะไรนะก็คือผมจะทำบ้านให้ยายอยู่สบายที่สุดนะครับผมนำเดือนต่อไปจะทำห้องน้ำรุ่นครับเอาไว้ขี้นะครับนะพวกนี้นะครับผมจะเป็นของที่ผมขนมารุ่นครับเริ่มมาดูใกล้ๆพวกอิฐเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมเห็นอิฐปะคือแบบพวกอัดโก้โป้อย่างดี อัดโกโปรอย่างนี้ครับแล้วแบบขนมาแบบเหนื่อยที่ผายแล้วแบบชิบหายแบบโอ้เซ็งเลยครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับคือเราทำแล้วเราก็รู้คือรู้ว่าเราทำดูครับแต่ว่าคืออย่างที่ผมบอกผมผมกับแม่ออกกันคนละครึ่งนะครับผมนะบางเดือนผมแม่ผมก็ออกบางเดือนผมก็ออกบางเดือนออกช่วยกันแล้วก็ผมก็เอาเอาเงินให้ป้าด้วยแล้วที่แม่ผมออกเงินนู่นครับก็คืออยู่นี้นะครับมันวนๆอย่างนี้นี่นี่ก็เป็นประตูโคตรเท่คือผมเกิดมานะครับผมไม่เคยมีประตูเลื่อนอย่างนี้เลยครับไม่เคยมีประตูตรงนี้เลยหน้าต่างก็ไม่เคยมีอย่างนี้ปกติใช้แต่เป็นไม้ครับผมก็ในวันนี้ก็แบบมีแล้วครับแม่ลียังแต่ว่าเดี๋ยวจะเหลือห้องน้ำนะครับผมฝาบ้านชั้นสองกระเบื้องนี่นี่แล้วก็ข้างหน้านี้นะครับผมนะผมจะปูกระเบื้องหมดเลยทุกคนครับ
พโยมอ่ะ
เฮ้ยเฮียฉันโยบายจัดชิบหายแล้ว เฮ้ยเกินไปบางทีเอาดูนี่เอาถ่ายถ่าย ฮะที่ข้าวไหนวะ ไปไปเลยไปเลยไปเลยผมถ่ายคลิปอยู่ว่ะพี่ดูครับพ่อกูมาแล้วดูดิไอ้พวกนี้ก็ไม่ถ่ายคลิปแกเลยกินข้าวไป
ใครเข้ามาเข้ามา
เออฝากคิดก่อน
แม่งนั่งรอตั้งนานไม่ปิดร้านห้าโมงไอ้ที่อ่ะ
เฮ้ยแม่งชายเองแม่งชายเองเออ
นั่งรอที่เที่ยง
โอเคผมก็เดี๋ยวจะมานั่งแกะกันทุกคนครับก็คือเนี่ยดูดูดิครับนี่ผู้รับไอ้เหี้ยเยี่ยมสุขเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่งบุกรุกบ้านกูครับเอาเฮ้ยแม่งมีโควิดไหมเนี่ยเกินไปบางทีเรียกอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ เกินไป อะไรวะ มาทำอะไรนี่อ้าวเอ้ยเอ้ยเกินไปเอ้ยพี่พี่พี่โอ้ยเหี้ยเกินไปพี่ไอ้เหี้ยโอ้ชอบผมแม่งมันเกินไปบางทีเฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามาจับอยู่ไกลเลยเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเกินไปเกินไปเกินไปเอาตีนดำพี่ออกไป
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเกินแม่งปาดแรงเกินดูครับมานั่งแกะคือแบบว่าบางคนแบบอยากได้ครับผมดูนะก็แบบ มาขอวันเซอร์ทอยพี่หน่อยนะครับ อะไรของทำไมวะ
รออยู่ไง
เอาผมไม่ได้แบบบ่อยมันพี่ล่ะ
รออยู่ไง
โอเคคือ
รอท่ออยู่
เออคือพูดได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ท่อถ้าถ้ามีท่อไหนนะ
พูดเลยนะ อะไรพี่
ถ้ามีท่อไหนนะเดี๋ยวพี่จะทำทำโทนโทนอีกทีเลย
มีเหล็กมาให้ด้วยมีเหล็กมาให้ด้วย
ฮะ เออก็ใช่ก็เขาบอกกูขอเหล็กดัดเข้ามาเฮ้ยไม่ได้ขอคือคือถ้าถ้าว่าเขาเอามาให้แต่ว่าถ้า
หุย
อะไรวะดูสิเอาไม่ต้องจับ
จับจับดิ
เออ
อะไรวะ
อย่าพลิกอย่าพลิกอย่าพลิกจับไม่เชจับไม่เชโอเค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 เอาเอาดูดูดูแม่ง
ดูดิแล้วก็ แล้วก็
เออมันสองชั้นด้วยมันเท่ไง
มึงดูข้างในดูนิดเดียวดังดังกว่าไปอีก
อืม ไม่รู้เราไม่รู้ยังไม่ลองใส่เลย
ดังเชื่อพี่ดังกว่าแป๊ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาง่ายก่อนคือถามว่าผมสั่งจากเพจไหนต้นครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ทุกคนนะนี่นี่เพจนี้เพจนี้เอาเยี่ยมีเขานี้ด้วยว่ะไฮแรงบอกก็มีว่ะครับผมก็คืออันนี้ผมสั่งท่อกูนะครับมาจากเพจนู่นครับนี่ เอ็น บี Shop กูมหาชัย
ขาดขาดติ๊กเกอร์ขาดติ๊กเกอร์ขาด
เฮ้ยติ๊กเกอร์ขาดแล้วเฮ้ยเกินไปเกินไปเอาแล้วก็คือแบบผมสั่งมาผมเห็นว่าเอ้ยแม่งขายเฟี้ยวร่วงครับขายเฟี้ยวแล้วแล้วที่สำคัญนะแม่งบริการตอบไอ้ผมทักไปทักไปตอนสี่ทุ่มพี่ผมจะบอกรู้ไหมเขาตอบเขาตอบผมกี่โมงผ่านมาหนึ่งอาทิตย์
ผมตอบ
คือคือคือทักไปแต่แม่ตอนตอนแรกพี่โยบอกพี่โยพี่โยบอกว่าเอ้ยไอ้ร้านร้านนี้แม่งเป็นท่อกูแบบเท่ใช่ไหมพี่ตอนแรกพี่บอกผม
เออสดสด
เออก็เลยผมก็เลยทักไปต้นครับแล้ว
ก็กูมหาชัยแต่ก่อนที่ใส่โซอยู่อ่ะโคตรดังอ่ะ
อืม หมายหมายถึงว่าใส่ใส่ท่อกูของโซ
เออ
ไปเลยมุกผม
ใครที่ซื้อท่อท่อพุงย่นนะครับผมนะแถมอันนี้ด้วยครับอ่าไม้กางเขนเอออุ้ยเป็นไงพี่ใหญ่บอ
แม่การเขียน
ฮะ
ใหญ่บอ
เอานี่
ได้พี่เฮ้ยมีมีคอด้วยวะ
สามต่อโอเค
เย็ด ดูนะครับดูครับ
ผมราคาครับผมราคา
เออมีสติกเกอร์ด้วยมีของกูด้วยดูนะครับดูดิโอ้แม่งสวยว่ะเย็ดเอาเรื่องอยู่นะนี่
แล้วโทรพี่หมดได้เนี่ยโทรพี่อ่ะ
เฮ้ยพี่ต้องทำตัวดีๆดิทำตัวดีๆผมซื้อให้เลยเออ
ดียังไง
เอาดิทำตัวดีๆนี่ครับใครอยากให้พี่โยใส่เอ้ยเอาถามงี้ดีกว่าถ้าอยากให้พี่โยปั้นโซนิกกูว่าไม่มีคนรอหรอกเหี้ยแม่งลีลาชิบหายเฮ้ย
ลองดูคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ดู
อันนี้ คอมเมนต์ไม่ได้ ยูทูบ มันปิดคอมเมนต์ผมเออเฟซบุ๊กก็ได้ดูครับดูดิพ่อกูครับเฮ้ยมีนี้ด้วยว่ะท้ายแรงบ่อไงพี่งานผ่านไหม
คอมเมนต์เฟซบุ๊กอ่ะ ถามเลยแหละ งานโคตรเนียนอ่ะ
เออสวยสวยว่ะนี่ก็ประมาณนี้ทุกครับนี่ก็คือนี่ทุกครับเหล็กดัดแต่ยังไงพี่เหล็กดัดตรงไหนวะตรงนี้เหรอแล้วเราก็ดัดเอาเหรอ
ฮะ ใช่ดัดอ่ะ
นี่มีที่ที่ดัดดันใช่ไหม
นี่นี่ไงวิธีดัดวิธีบอกให้
เย็ด ยังไงวะ
อาปากอาปากอาปากกัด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 
เฮ้ยเกินไปมั้ง โไม่เขาเหี้ยอะไรมาเฮ้ยเอาเฮ้ยมึงเขาเทพบุตรได้ไงวะเฮ้ยเกินไป
รอ
เออมันเขาเทพบุตรว่ะ
Two hours later.
วันนี้ก่อนทุกครับแม่งร้อนว่ะเหี้ยอยู่ตรงนี้เสียทุกคน
นี่ทรงมันได้ปะ
อ๋อโถ
MARKERz
ฮะครับดูดิ
แล้วครับ
แป๊บข้างในสองโอเคพี่เดี๋ยวพี่แล้วแต่รีวิวพรุ่งนี้เหรออันนี้รีวิวพรุ่งนี้เหรอ
เอา แล้ว พรุ่งนี้ อะไร พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเราประกอบเครื่องปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ที่ร้านก็ได้
รอดูกันว่าจะ
พี่ถามหน่อยว่าทำท่อขนาดเนี้ย ลูกอะไรวะ
ลูกห้าสองสามครับ
ห้าสาม
ห้าสาม
ไม่เหลี่ยมอ่ะ
ห้าสาม ห้าสามเหมือนในเหลี่ยมนู่นครับดูครับดูดูงานดูงานดูงานก็ก็พอครับดูดิก็เดี๋ยวอันว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่พรุ่งนี้นะเพราะตอนนี้คือเครื่องโคเชียไม่เสร็จทุนครับนี่เดี๋ยววันนี้ได้ฟังกันทุนครับดูแต่วันนี้ก็แบบ
ห้าสาม Shopee
พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้
ฮะ พรุ่งนี้เหรอ
ที่มาแต่กี่โมง
เก้าโมงทุกวัน
เก้าโมงเนี่ยเฮียอะไรแม่งห้าโมงเนี่ย
ผมไม่ได้ถามพี่อะไร
พรุ่งนี้เอาเที่ยงสักสักบ่ายได้ไหม
พี่บอกลูกค้าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าได้ไหมล่ะ
เอางี้มึงเอาเกียร์สี่มา
แม่งนี่ลีลา
นี่ประกอบเครื่องกันผมก่อให้
แม่งแม่งใช้กูสัตว์กูเอาเหี้ยไม่เก่งนะเหี้ยเกียร์สี่แต่งเลยผมทุกคนนี่ท่อท่อกูแม่งมันมาท่อมันก็สี่เหี้ยแม่งทรงเดียวกันเลย
ไปไปเดียวกันไอ้เหี้ย
อืมมันเป็นไรตอนนี้ตอนนี้เกียร์เราเป็นไรเกียร์ก่อนเราเป็นไร
เกียร์เก่าเรามันมันเข้าเกียร์แล้วมันช้าเพราะว่าเกียร์มันเหมือนแบบมันรอบมันต่ำมันต่ำมันคล้ายเหมือนแบบเวลาวิ่งไปเหมือนเหมือนเข้าเกียร์ห้านะฮะที่ไม่มีเกียร์ห้าหรอก
อืมอืม เอาแล้วเกียร์นี้เกียร์นี้มันจะพังไหมเนี่ย
ทีนี้พังคือมันได้รอบมันพอดีไงเหมือนมันลัดไงถึงสามสี่ไงไอ้นี่มันหนึ่งสองสามแม่งสี่แม่งอืดเลยแม่งตกรอบมันตกมัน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 โหลดเยอะไป
อ่า
เดี๋ยวเราแก้คือเอาเกียร์เดิมใส่ลองวิ่งดูตรงอ่ะงานนี้มีจมไหม
หมายถึงรถผม
นะรถพี่
ไปนี่ไปไปไปกันไปที่แม่งโคตรร้อนครับโอเคก็คือนี่ผมได้บอกคุณเฉียงมาตั้งไว้แล้วทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาลองสถานการณ์จริงๆว่าสมมติถ้าเราใส่ท่อแล้วจะเป็นทรงไหนทุกคนครับ Let's go bro ก็ยังบอกครับใครที่อยากสั่ง เอ็น วี Shop นะ นี่ผมไม่ได้โปรโมทนะครับนะแต่ว่าผมบอกเลยครับว่าบริการหลังการขายโคตรดีทุกคนครับพูดจริงๆก่อนอาตอนนั้นเขาถามกูว่าสเต็ปลูกลูกอะไรครับผมก็เลยว่าเขาถามกูว่าคอต้องเอาคอไหนครับพี่บอกว่าไม่ไม่มั่นใจเราเอาคอไหนครับเขาบอกว่าถ้าสมมติเขาอ่ะมีไม่ไม่เชื่อว่าประกันตรงครับเขาเรียกว่ามีการเขาเรียกว่าเคมเออถ้าสมมติเราท่อเอามาแล้วเราวิ่งไม่ออกนะครับผมท่อวิ่งไม่ออกท่อโล่งท่อตันหรืออะไรประมาณเนี้ยส่งกลับไปได้ครับผมนะเปลี่ยนได้ฟรีทุกครับโคตรดีไม่ได้โปรโมทแต่อยากบอกให้รู้ว่า บอกให้รู้ไว้ เออดีผมไม่พูดทางกูดีกันเด็กแบบอยู่ตรงไหนวะเด็กแบบอยู่ตรงไหนวะ
อืม ตรงนี้ ตรงนั้น
นี่เหรอ
เออ
เราดัดให้มันงอยๆนะพี่จะดัดให้เนาะนี่เราอยู่บ้านนี้นู่นนะครับมันอยู่ข้างหลังข้างหน้าวะ
ข้างหน้า
เออดัดเอาได้อยู่เนาะดัดเอาทีเดียวอยู่บ้านนี้ตรงนี้นู่นนะครับเออก็พูดได้ดิเดี๋ยวเรากูเอาอะไรมาดีวะ
ปิดดู
ปิ่นโต ฮะ
เอามาวัด
เฮียมามัดไอ้สัตว์ครับเฮ้ยมันได้ดิทุกคนดูดูมาดูใกล้มาดูใกล้กู่มหาชัย Racing Team Made in Thailand ใช้สนามแข่งขันนั้นเย็ดเคอันนี้ผมพูดจากใจของผมเลยทุกคนครับคือท่อกูเป็นใบแรกที่ผมได้มาแล้วผมไม่เคยซื้อไม่เคยใช้ตั้งแต่ผมแต่งรถมาครับไม่เคยมีด้วยครับผมใช้แต่หนูแปะแปะแปะนี่ก็เพิ่งเคยใช้ครับผมแปะไอ้ครั้งก่อนไงครับเพิ่งเคยใช้แล้วก็พีมซีโอลาบุรีแล้วก็
โชสิงห์บุรี
พอคือผมชอบสามแบรนด์ที่ผมชอบที่สุดก็คือหนูแปะแล้วก็กูนะครับนะแต่ว่าหนูผมไม่เคยได้จากสปอนเซอร์แบบส่วนลดอะไรนี้ไม่มีเลยทุกคนนะครับนะเอ้ย เพิ่งสังเกตข้างในนี้มีคลิปล่าด้วยเพื่อนดูดินี่ดูนี่ดิมีคลิปลงคลิปล่านะครับทุกคนครับก็คืออันอันนี้คือผมมั่วแล้วครับผมนะก็ที่ผมได้ท่อมาทั้งหมดที่ผมได้มาคือตอนนี้ผมใจแล้วผมก็คือผมได้ใส่ทุกท่อที่ผมชอบแล้วหนูกูแปะท่อที่ผมได้มาสามท่อนี้ก็คือผมสบายใจแล้วทุกคนครับผมก็คือผมได้ใส่หมดละตอนนี้ก็จะเป็นท่อที่ผมจะใส่ครั้งแรกในชีวิตผมก็คือท่อกูนะครับแล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมขอเอาโคเสียไปทำเครื่องก่อนนะครับทำเครื่องเสร็จเดี๋ยวผมจะสตาร์ทดูว่าเป็นไงบ้างทุกคนครับคือเครื่องเก่าก็มันลูกเอ่อ ลูกมันติดนะครับผมดูครับดูไส้ในโคตรชอบเลยไม่โคตรสวยเลยนะครับความฝันผมที่ผมได้ใส่ท่อท่อกูคือผมอยากใส่นะผมไม่ได้ใส่ทีแล้วนะผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับ เอ็น วี Shop ทุกครับผมนะแต่ว่าท่อแป๊กก็สวยผมท่อแป๊กก็ผมไม่ใช่ไม่ใช่เล่นเรื่องท่อแป๊กบอกเลยครับว่างานดีครับผมนะงานดีท่อกูก็งานดีงานผมดีทุกงานที่ผมเอาอันนี้อันนี้ผมรีวิวลงช่องผมทานั้นดีของทุกครับแค่นี้พอมันแอกอะไรหรอก็โอเคเอาสำหรับวันนี้ต้องครับไปก่อนทุกคนนะครับผมนะแล้วเจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในคลิปหน้าเพราะตอนนี้คือผมไม่มีรถเอาไปลองผมนะตกบูก็ลองไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวว่าหน้าแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันในท่อกูนะครับอันดูดูดูง่ายๆกันโคตรสวยเลยเฮียเท่เลยโอเคแล้วเจอกันนู่นครับฝากไว้ด้วยผมเฟซบุ๊กผมชื่อว่ามาร์คอดีตนะครับผมแล้วก็ Facebook Page ที่ผมซื้อมาก็คือ เอ็น วี Shop นะครับผมขึ้นมาให้ดูครับก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะและที่สำคัญอย่าลืม add ไปเล่นเกมด้วยนะผมที่แอด ตามนี้เลยครับผม แล้วเจอกันในเกมด้วยผมนะ เฮ้ยดูดูดู เหยียดขี้อ่ะดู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  ตู้โอ้โหสวัสดีครับดูครับดูดิ let's go ไปละอือหือ ไปหน้าสับ